แอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดี luxury girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมเออ ก็คนนี้นะตรงท้ายมาว่าคนไหนไม่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนคนนี้ ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy
วันนี้ก็คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งของสตรีเทศบาลเมืองแม่เหียะเรามีหน้าที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชน วันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวหนึ่งของชมรมสตรีเทศบาลเมืองแม่เหียะอบรมศักยภาพนะครับ สตรีเมืองแม่เหียะขอให้มีความเข้มแข็งเข้มแข็ง และเจริญยิ่งขึ้นทำงานให้เมืองแม่เหียะทำงานให้ประชาชนเมืองแม่เหียะตลอดไปขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
เพื่อให้ชมรมสตรีเทศบาลเมืองแม่เหียะได้มีการรวมกลุ่ม ขับเคลื่อนกิจกรรมในการพัฒนาศักยภาพ ความเป็นผู้นำเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน สร้างความรักความสามัคคี ร่วมกันสร้างความเข้มแข็ง ความสามัคคีในพื้นที่ ภายใต้โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายองค์กรชุมชน ปัจจุบันได้มีบทบาทและมีหน้าที่ที่สำคัญมากขึ้น จึงเป็นที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมสอดคล้องเหมาะสมกับบทบาทหน้าที่ รวมทั้งแสวงหาความรู้เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและสังคม
ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอคงดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมากอด ก็เธอบอกว่าเธอไม่ชอบผู้ชาย bad นะ ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทพ่อหนุ่ม bad boy.